ตอนนี้มาดูเจ้าเคโลนะฮะ กินแมงเม่านะฮะนี่ไต่ไฟให้กบ เนี่ยครับ กบลงใหม่ได้1 อาทิตย์ นะครับมื่อนี้แมงเม่าออกหลายเลยไต่ไฟให้มัน เบิ่งลักษณะการกินครับ นี่ กินแมงเม่า นะครับ
คูณมาแม่
นี่นะครับแมงเม่าหลายแล้วครับนี่ไต่ไฟให้ นะครับ นี่ ถ้าหลายกว่านี้แห้งสิคักครับญาติกันนุ่มยับนุ่มยับ เขาบอกว่ากบโบกมือเนี่ยครับเบิ้งดูครับนี่ บอกกบโบกมือเป็นยังไงนะฮะ
คูณมา
นี่นะฮะเนี่ยโบกเนี่ยครับ
อู้หูมากวนมันบอกมันบ่พอ
นี่นะครับโบกมือบายบายนะ <laughs> เป็นสัญชาตญาณของกบนะก็บอกกบโบกมือ นะครับนี่ ลงบ่หลายนะครับ
น้ำอ่ะ เอาอีบ่
บ่ นะครับอันนี้ซื้อมาใส่เบ็ดนะครับที่เป็นหวกแล้วมันใส่บ่เบิดเลยเอาขังไว้มันก็เลยใหญ่เป็นกบนะก็เลยมาปล่อยไว้ นี่ นะครับลุบ นะครับกินกันสนุกสนานเลย